สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปจับปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งเราเลี้ยงมาประมาณ 40 วันครับ ปลาเข็ง CP ครับ ดูครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ จะเอาไปย่างครับ กินกับส้มตำน่าจะอร่อยดีครับ เราซื้อปลามาปล่อยประมาณ 200 ตัวครับ เวลาไม่มีอะไรจะกินแล้วก็สูบน้ำออกจับมันมาทำอาหารครับ มีเยอะแยะเลยครับ ปลาสลิดและปลาหมอ แต่เราเลือกเอาเฉพาะปลาหมอใช้ปานกลางเท่านั้นนะครับ เราจะปล่อยให้มันทำพันธุ์ และผมก็จะขายในกิโลละ 180 บาทครับ ก็มีเยอะพอสมควรอยู่ครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งมาได้เลยครับ 180 บาทเท่านั้นครับ เราเลี้ยงมันด้วยหัวอาหารปลาครับ ให้ทุกเช้าเย็น ทุกวันเลยครับ แค่ 45 วันปลาก็ตัวใหญ่เท่านี้นะครับ ถ้า1 ปีมันก็จะใหญ่กว่านี้อยู่ครับ แต่หิวมากครับ ตอนนี้เลยจับมากินก่อน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ฝากติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับ